สวัสดีครับ ก็สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ จะเป็นส่วนของการซื้อสินค้าต่างประเทศนะครับ โดยแยกจุดตัดสต็อก หรือว่าการใช้ตัว เอ็ม พี โอ นะครับ จาก โฟ นะครับ เราก็จะทำใบขอซื้อนะครับ หรือว่า พี อาร์ นะครับ แล้วก็มาเปิดเป็นใบสั่งขายหรือว่า พี โอ นะครับ ใน step หลังจากนี้นะครับ ก็จะเป็น พี โอ นะครับ เราจะทำจ่ายนะครับ ทาง ซัพพลายเออร์นะครับ จากต่างประเทศนะครับ หรือจากที่ไหนก็ตามนะครับ เราอาจจะทำจ่ายตอนนั้นเลย หรือเราจะทำจ่ายทีหลังนะครับ เราก็จะมาเปิดเป็น เอ พี นะครับ หรือว่าเอกสารซื้อนะครับ ตามค่าเงินต่างๆนะครับ แล้วก็ ส่วนที่สองคือเราจะต้องไปทำรับของเมื่อวันที่ของมันจัดส่งนะครับผม อย่างแรกเลยผมก็จะมาเปิดตัวของ พี โอ นะครับ ถ้าจากโฟเมื่อกี้ผมเปิด พี โอ นะครับ ราคาเนี่ยเป็น ยู เอส ดี นะครับ ผมจะมาเปลี่ยน currency ตรงข้างหลังนี้นะครับ ให้เป็น ยู เอส ดี นะครับ rate ก็ให้เราใส่ rate ณวันนั้นไปนะครับ แต่ว่าตัวระบบก็จะมี default มาให้ หลังจากนั้นผมก็ใส่ rate นะครับ หลังจากใส่ rate แล้วตัวภาษีเป็นศูนย์นะครับ เรียบร้อยเราจะได้ค่าเงินมาเป็น ยู เอส ดี นะครับ ผมกดบันทึกนะครับ ผมจะได้ พี โอ มานะครับ หลังจาก step พี โอ มานะครับ เราก็จะมาทำอยู่ส่วนที่แรกนะครับ ในกรณีนี้คือผมจะชำระ เงินไปก่อนนะครับ ให้ทางซัพพลายเออร์ที่ต่างประเทศนะครับ ผมก็กด dropdown ไปสร้างเอกสารซื้อนะครับ แล้วก็ใส่เครดิต นะครับ หรือถ้าผมจ่ายเงินเลย ผมอาจจะจ่ายผ่าน บี บี แอล ผมก็เลือกสูตร บี บี แอล นะครับ เลือกสูตรตามเงินที่เราจ่ายไปนะครับ แล้วก็ currency นะครับ ก็ดูว่า rate นะราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าวันนั้นอยู่ที่ สามสิบหก เราก็เปลี่ยนเป็น สามสิบหก นะครับ ขาที่บันทึกบัญชีก็จะเป็นขาที่เป็นการ คูณเป็นค่าเงินไทยแล้วนะครับ ถ้าของใครที่ยังเป็นขึ้นรายจ่ายไม่แยกประเภทนะครับ เราก็จะต้องดูว่าเราจะตั้งเป็น ซื้ออะไรนะครับ เช่นในที่นี้ผมอาจจะเป็นซื้อสินค้านะครับ ผมก็จะใส่ซื้อสินค้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ผมจ่ายเงิน ทำตัวเอกสารซื้อปกตินะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับลืมแจ้งไปว่าในส่วนของเอกสารซื้อเนี่ยจะต้องไม่แสดงในรายงานภาษีซื้อด้วยนะครับไม่แสดงในรายงานภาษีซื้อเพราะว่าเราไม่ได้เอกสารอะไรมาจากทางต่างประเทศนะครับ เราก็จะไม่แสดงนะครับแต่ว่าเราจ่ายเงินไปแล้วนะครับเราก็บันทึก การจ่ายสินค้าของเราไปนะครับ step ต่อมานะครับคือเรามารับของนะครับ เรามารับของเราก็มาที่คลังสินค้าแล้วก็รับสินค้าจาก พี โอ นะครับ แล้วก็ สินค้ารอรับเราก็กด drop down เวลาเรามารับของเนี่ยเราก็กดรับของนะครับซึ่งมันอาจจะ diff ระยะเวลากันนะครับ เราก็เลือกรับของใส่ของตามคลังนะครับวันที่รับของให้ถูกต้องนะครับ บันทึกนะครับอันนี้ก็จะเป็นการรับของปกติ นะครับหลังจากนั้นนะครับเเราก็จะไปในส่วนของ การบันทึกค่าใช้จ่ายเวลาที่เรารับของเนี่ยครับเราจะได้เอกสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบขนนะครับหรือว่า ใบ ภาษีมูลค่าเพิ่มอากรต่างๆนะครับ รายการเหล่านั้นนะครับเราจะเอามาบันทึกที่ รายจ่ายอื่นนะครับเราจะมาบันทึกที่รายจ่ายอื่นซึ่งมันจะเป็น step ของการปรับปรุงต้นทุนนะครับ เราจะเอามาบันทึกที่รายจ่ายอื่นเราเลือกสร้างเอกสารรายจ่ายอื่นนะครับ แล้วเราก็บันทึกส่วนของ ใบโขด ค่า freight ค่า insurance ต่างๆนะครับลงไปในที่รายจ่ายอื่นเช่นตรงนี้ผมเป็นค่าระวางนะครับ มี แวต ด้วยแปลว่าผมต้องการใช้ แวต นะครับ แล้วก็เป็นค่าเงินไทยนะครับแล้วก็ จ่ายไปแล้วอาจจะไม่ว่าจะจ่ายด้วยอะไรนะครับก็คืออันนี้เราจ่ายให้ทาง ผู้นำเข้ามาให้เรานะครับอาจจะจ่ายให้ทาง ซัพพลายเออร์คนนำเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับอันนี้เราก็แสดงในรายงานภาษีซื้อปกติ นะครับ เราก็บันทึกตัวนี้ครับ ไป จนครบนะครับ ตามที่เราได้รับบิลมาตามชุด ตามใบขนนะครับ ทีนี้ส่วนต่อมานะครับเราจะต้องเข้ามาที่ extension นะครับแล้วก็เลือก ปรับปรุงต้นทุนนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการปรับปรุงต้นทุนนะครับ ส่วนนี้นะครับเราจะเลือกตัวสินค้าที่เราซื้อเข้ามานะครับ ของผมก็คือ ที่ซื้อเข้ามา สี่รายการนี้นะครับผมก็จะ select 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 สี่รายการนี้ไปนะครับ แล้วก็ ผมมีค่าระวางนะครับ ที่ผมบันทึกเอาไว้ ก็คือที่ผมบันทึกเอาไว้ที่รายจ่ายอื่นตรงนี้นะครับ กดบวกค่าระวางตัวนี้ครับ ผมจะปรับค่าระวางตรงนี้ครับ ให้เป็น ต้นทุนนะครับ ผมก็จะมาที่บัญชีต้นปรับปรุงบัญชีต้นทุนตัวนี้ครับ ผมก็จะเพิ่มขาบัญชีที่เป็น ต้นทุนสินค้า เพื่อขายนะครับ แล้วก็เครดิตค่าระวางนะครับ ก็คือเดบิตต้นทุนสินค้าเพื่อขายหนึ่งร้อย เครดิตค่าระวางหนึ่งร้อยนะครับ Anchor ตัวค่าระวางนะครับ Anchor ตัวค่าระวาง เราจะไปก๊อปมาจากตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เราบันทึกไปดูบัญชีนะครับ ก็คือเอาค่าระวาง Anchor ตัวนี้มาแปะนะครับ มาแปะนะครับ Anchor ข้างบนนี้ก็เอาเป็นตัวเดียวกันได้นะครับ ก็ มาแปะนะครับ ก็จะเป็น Anchor ตัวเดียวกันนะครับ มันเหมือนเป็นการปรับปรุงตัวต้นทุน ใส่เข้าไปนะครับ เราจะกด allocate นะครับ ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะปรับปรุงตัวต้นทุนนะครับ ใส่เข้าไปให้เรา นะครับ โดยเฉลี่ยตามมูลค่าออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ดูว่า ถูกต้องไหมเราอยากปรับตัวเลขตามนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่ต้องการเนี่ยเราอาจจะ เฉลี่ยเข้าไป ใส่เลขเข้าไปให้ เลยก็ได้นะครับ ก็เป็นสี่ เป็นสาม ถ้าเราอยากเห็นตัวเลขเต็มนะครับ เป็นห้าสิบ ครับ เป็นสี่สิบสี่ แบบนี้ครับเกินก็เป็นสี่สิบสามประมาณนี้นะครับ พอเราปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดบันทึกนะครับ อาจจะใส่รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับ พอเรากดบันทึกเรียบร้อยเนี่ย มันก็จะเป็นการ adjust ต้นทุนให้เรา นะครับ ดังนั้นต้นทุนของสินค้าต่างประเทศเมื่อกี้นะครับ ต้นทุนของสินค้าต่างประเทศบางทีก็จะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้เป็นต้นครับ สังเกตดูจาก รายการตรงนี้นะครับ ถ้าเราดู เมื่อกี้มี รายการ ของ ไส้กรอง ตัวห้านิ้วนี้นะครับ ปึ๊บ เราดู stock card นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี cost แล้วก็มี overhead ที่เป็นค่า freight ค่า เอ่อ insurance ต่างๆครับ เข้ามาด้วยนะครับ นี้เป็นต้น นะครับ ขอบคุณครับ